นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่น้ำมวลน้ำท่วมนะครับสำหรับ วันที่สามตุลานะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ ที่บริเวณหน้าพระธาตุแสนไหอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งมวลน้ำก้อนนี้จะไปสมทบกับน้ำที่อำเภอ แม่แตงนะครับสมทบกับน้ำปิงนะครับผม อีกทีนะครับซึ่งก็จะทำให้น้ำบริเวณนั้นคงจะเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับมวลน้ำรอบนี้เยอะมากครับเยอะมากที่สุดในรอบปีนี้แล้วนะครับ สูงมากเลยนะครับน้ำ และกำลังมาเรื่อยๆไหลเร็วและแรงมากนะครับ ท่านที่อยู่ใต้น้ำ ก็ต้องระวังตัวเป็นอย่างมากนะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณ หน้าพระธาตุแสนไหอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมเวลาประมาณเก้านาฬิกานะครับวันที่สามตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ระดับน้ำก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับมาอีกเรื่อยๆนะครับไหลเร็วและแรงมากนะครับ เนี่ยนะครับมีเศษเอ่อพอดีนี่จะเป็นพื้นที่เกษตรนะครับจะมีเศษหญ้าเศษอะไรมากัน เยอะเลยนะครับไหลมากับน้ำนะครับเพียบเลย ก็แถวๆนี้ก็จะเป็นเกือบทุกๆสองปีนะครับน้ำจะขึ้นแบบนี้ตลอดนะครับ อันนี้เป็นถนนนะครับถนนที่จะไปออกถนนหลัก บริเวณนี้บนดอยนี่คือพระธาตุแสนไหนะครับ ข้างหน้าพระธาตุแสนไหก็จะเป็นถนนหลักของอำเภอเวียงแหงนะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นพื้นที่เกษตรนะครับที่โดนท่วมอยู่ตอนนี้นะครับผม นี่ก็เป็นสวนส้มนะครับสวนส้มชาวบ้านก็โดนท่วมโดนท่วมไปหลายแถวแล้วนะครับ การสัญจรก็โดนตัดขาดชั่วคราวนะครับต้องใช้ทางเลี่ยง อ้อมไกลพอสมควรนะครับผม น้ำยังคงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่สถานีวัดระดับน้ำนะครับทที่บ้านจองก็ ตอนนี้คืออยู่ที่สี่เมตรนะครับ ซึ่งในรอบปีสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี้ยังไม่เคยขึ้นสี่เมตรนะครับ วันนี้ขึ้นสี่เมตรก็ระดับน้ำก็เพิ่มเยอะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ การสัญจรทุกอย่างตอนนี้รถทุกชนิดผ่านไม่ได้แล้วนะครับ ต้องไปทางเลี่ยงทางอ้อมนะครับผม น้ำไหลเร็วและแรงมากนะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่น้ำเยอะจริงๆนะครับสำหรับบริเวณ ถนนเข้าหมู่บ้านมหาธาตุตรงนี้เนี่ย ปีนี้ท่วมไปประมาณสิบกว่ารอบแล้วนะครับ ระดับน้ำบนถนนตอนนี้น่าจะประมาณเมตรกว่าๆนะครับ แล้วก็ไหลเชี่ยวไหลแรงมากนะครับผม ครับนี่ก็เป็นสรุปมัน ระดับน้ำนะครับที่บริเวณหน้าพระธาตุแสนไหตำบลแสนไหอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มวลจากน้ำแตงนะครับไปสมทบกับ น้ำปิงที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปนะครับ วันที่สามตุลาสองห้าหกเจ็ดเวลาประมาณเก้านาฬิกากว่าๆนะครับสวัสดีครับ